สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวให้ชมนะครับในการเดินทางกลับนะครับหลังจากไปเที่ยวที่ประเทศจีนครั้งแรกนะครับหรือไปที่เมืองไหหนานนะครับหรือเมืองไหหลำเนี่ยนะครับก็จะขึ้นเครื่องบิน ที่สนามบินไหโขว่นะครับกลับมาที่สุวรรณภูมินะครับ มีวิธีและขั้นตอนยังไงนะครับประสบการณ์ครั้งนี้นะครับตามมาดูกันเลยครับ
เมื่อถึงเวลากลับนะครับตอนเช้านะครับประมาณหกโมงเช้านะครับก็ เรียกแท็กซี่นะครับเรียกแท็กซี่ออกจากโรงแรมนะครับที่พัก นะครับมุ่งหน้าสู่สนามบินไหโขว่นะครับเพื่อที่จะ กลับบ้านนะครับกลับที่สุวรรณภูมินะครับเครื่องสนามบินสุวรรณภูมินะครับและระหว่างทางก็ผ่านมาก็จะเจอนะครับที่ ประเทศเขาเนี่ยนะครับที่เมืองเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ สร้างนะครับตึก เยอะแยะเลยนะครับที่กำลังก่อสร้างนะครับ อ่านี่ก็ แล้วก็ที่ถนนนะครับเขาก็จะมีรถฉีดน้ำตั้งแต่เช้าเลยนะครับฉีดน้ำทำความสะอาดถนนนะครับมี ฉีดน้ำแล้วก็เครื่องขัดนะครับตอนนี้ก็ อ่าอันนี้เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับก็มาถึงมาส่งที่สนามบินไหโขว่นะครับเราก็เตรียมสัมภาระ อุปกรณ์นะครับกระเป๋าที่จะโหลดแล้วก็กระเป๋าแครี่ออนนะครับอ่าเดินไปนะครับเข้าไปในสนามบินนะครับไปตรวจเช็คดูสัมภาระนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับที่อ่านะครับเป็นสนามบินไหโขว่นะครับไปช่องทางของไหหนานแอร์ไลน์นะครับก็มีอยู่เยอะอยู่นะครับอยู่หกช่องนะครับแล้วก็ที่ ไหหนานนะครับมี สองสายการบินนะครับเมื่อเราทำการ ตรวจสอบกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมที่จะเข้าไปข้างในสนามบินนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ก็จะ ถ่ายรูปกับญาติแล้วก็สั่งเสียกันนะครับอ่าตอนนี้เดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็จะมีร้านขายของฝากเป็นดิวตี้ฟรีเหมือนกันนะครับนี่นะครับทางขวามือ นะครับ แล้วก็สนามบินนะครับเครื่องบินเตรียมพร้อมนะครับ อ่ามีอุโมงค์สำหรับเดินเข้าเครื่องบินนะครับนี่สนามบินของเขาบรรยากาศนะครับอันนี้นะครับตอน เช้าเช้าอยู่นะครับเครื่องบินจะออก แปดโมงสี่สิบ นะครับ อ่าตอนนี้ก็เตรียมสัมภาระนะครับตอนนี้ เข้า ช่องสำหรับตรวจนะครับบัตรนะครับบัตรตั๋วเครื่องบินขากลับนะครับตั๋วเครื่องบินขากลับ เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็ฉีกให้เรานี่นะครับ สี่สิบห้า อาร์ แล้วเราก็เดินตามอุโมงค์ลงไปนะครับเป็นอุโมงค์ที่จะ ขึ้นเครื่องบินนะครับเป็นสายการบินไหหนานแอร์ไลน์เหมือนเดิมนะครับ นี่เข้ามาแล้วครับเจอเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ประตูเครื่องบินเข้ามานะครับอ่าเจอ สาวสวยนะครับแอร์โฮสเตสนะครับทักทายนะครับบอกเดินทางโดยสวัสดิภาพ มานะครับแล้วก็ นี่นะครับเจอพนักงานต้อนรับสวยๆทั้งนั้นนะครับ
ไห่หนานแอร์ไลน์ Welcome
อ่าสวัสดีตอนเช้านะครับกับแอร์นะครับแล้วก็หาที่นั่งนะครับวางกระเป๋า
Morning
carry-on บนศีรษะของเราเรียบร้อยนะครับตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วเครื่องบินอ่าเตรียมจะออกเดินทางแล้วนะครับ อ่าเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบนะครับความเรียบร้อยรอบสุดท้าย อ่านะครับหลังจากบินกลับมาถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยนะครับเราก็ เนี่ยนะครับ กลับออกมานะครับมาช่องทางการกลับนะครับก็มีพนักงานต้อนรับนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเดินนะครับไปทางขวามือนะครับก็คือขึ้น อ่าลิฟต์ยาวเลยนะครับลิฟต์สำหรับ
บ้านเขาดิ
อ่าเดินทางนะครับยาวนะครับพร้อมกระเป๋านะครับจะต้องไม่ต้องลากพลุงพลังนะครับอ่าไปนะครับ ไปตามลิฟต์นะครับเป็นระยะระยะนะครับลิฟต์จากอ่าสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับเป็น อ่าขาเข้านะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปที่
บอกให้รถเข้าตม แล้วก็จะได้ไปเอากระเป๋า
ที่โหลดกระเป๋านะครับ
สายพานสิบว่างั้น นั่นแหละยืนรออยู่นะ
นี่นะครับพอมาถึงสายพานที่สิบนะครับ ช่องสายพานที่สิบก็ลำเลียงกระเป๋าของที่มาจาก สายการบินนะครับไหไหหนานแอร์ไลน์ของ สนามบินไหโขว่นะครับนี่นะครับก็เจอกระเป๋าของเราเรียบร้อยนะครับรับกระเป๋าแล้วนะครับ
แน่ใจไม่ได้ดู
รับกระเป๋าแล้วก็เดินทางออกมานะครับไปตรวจสอบที่ตมนะครับตมขาออกนะครับ ตรวจสอบผ่านเรียบร้อยแล้วก็ออกนะครับ
ทาง
exit นะครับ exit B นะครับช่อง B ออกไปข้างนอกนะครับ
ทางที่ดีเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ดีที่สุด
เดินทางออก ผู้โดยสารขาออกนะครับตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับตอนนี้มาข้างนอกเนี่ยจะมีทั้งขาออกขาเข้าปนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปนะครับมีเงินจากการที่แลกไปคราวก่อนนะครับจะเอาเงินหยวนเนี่ยกลับไปแลกคืนนะครับชั้นล่างสุดนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยให้อัตราแลกเปลี่ยนน้อยนะครับข้างล่างนะครับ อาจจะให้อัตราการแลกเปลี่ยนคืนค่อนข้างสูงนะครับอ่าเข้าไปตรวจสอบนะครับตอนนี้จะมาแลกคืนที่ Visit Thailand Card นะครับ เมื่อแลกเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เรียกรถตู้นะครับคันเดิมที่ไปส่งนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทริปในการเดินทางไปเที่ยวจีนเป็นครั้งแรกในครั้งนี้นะครับก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ